พระเหรียญพระผงพระบูชาเครื่องรางพระยันนะครับกุมารนางกวักนะครับเครื่องเงินทองเคหน้าทองคำมีอะไรผมรับทุกอย่างนะพี่ตั้งแต่หลักสิบยันหลักล้านนะครับ สวัสดีครับผมโอ๊ตสัตหีบนะครับมาจากเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับก็ก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับทุกท่านนะครับผมผมก็ยังรับเช่าพระเหมือนเดิมนะครับใครมีพระนะครับผมยินดีรับเช่านะพี่ไม่ว่าจะหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลายๆล้านผมยินดีรับเช่าถึงบ้านนะครับถ้าในกรณีเหมายกบ้านนะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระผงพระบูชาเครื่องรางพระยันนะครับกุมารนางกวักนะครับเครื่องเงินทองเคหน้าทองคำมีอะไรผมรับทุกอย่างนะพี่ตั้งแต่หลักสิบยันหลักล้านนะครับกรณีถ้าใครถามว่าพระเก๊รับไหมพระเก๊กับพระย่อยนะครับคือพระแท้ที่ไม่มีราคาและพระเก๊เนี่ยต้องมีเยอะนะพี่เป็นร้อยๆเป็นพันๆองค์เนี่ยผมถึงจะเหมาและมีราคาขึ้นมาได้นะครับคือถามว่าผมเหมาเหมาทำไมอะไรเงี้ยผมก็เหมาช่วยไปนะพี่เพราะว่าผมก็ไปขายคนที่เขาขายพระกองได้นะครับผมก็จะไปแบ่งปันอีกทีนึงก็คือซื้อมาขายไปนะครับแต่พระที่มีราคาพระแท้ที่มีราคาผมก็ยังรับเช่าเหมือนเดิมนะครับ คือเช่าในราคาปัจจุบันนะพี่สมมติองค์นี้เล่นหนึ่งหมื่น ผมก็จะขอเช่าอยู่ถ้าสวยๆนะเล่นหมื่นหนึ่งพระพี่สวยเหมือนกันผมขอซื้อประมาณ เก้าพัน ถึง เก้าพันห้าร้อย ผมมีช่องทางกินหน่อยอย่างนี้ผมเอาแล้วนะครับคือใครที่เคยขายพระผมก็จะรู้ดีนะครับพี่สมมติเล่น ห้าพัน ผมก็ซื้ออยู่มา สี่พัน สี่พันห้าร้อย ดูว่ามีมุมกินหน่อยหนึ่งผมก็เอาแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นพระย่อยพระเก๊ คือเขาไปแห่ขายมาก็หมดแล้วขายใครไม่ได้ก็มาขายผมผมก็ยินดีรับนะครับก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไปแห่มาขายไม่ได้แต่คือผมช่วยเหมาให้ไงผมก็ไปเหมาต่อให้คนที่เขาขายพระกองนะครับผมก็คือซื้อให้ทุกอย่างนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงใครที่ add ไลน์ไม่ได้นะครับก็ ติดต่ออะไรไม่เป็นส่งรูปไม่เป็นเงี้ยพี่ลองปรึกษาข้างบ้านก็ได้ครับถ้าไม่มีลูกหลานนะครับก็ข้างบ้านบอก add ไลน์ให้หน่อยสิเลยส่งรูปมาอย่างเงี้ยครับก็ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ แอด แอดนะครับ เอ โอ ที สามแปดหกห้านะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวนะ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า ห้า แปด เก้า ศูนย์นะครับเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับช่อง YouTube นะครับโอ๊ตสัตหีบ fc TikTok โอ๊ตสัตหีบ fc นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมและส่วนใครที่อยากจะขายพระผมจริงๆนะครับคือส่งรูปมาแล้วผมคุยแล้วว่าผมแนะนำว่าให้ส่งพระมาหาผมนะครับคือส่งน้ำพี่ประหยัดค่าน้ำมันได้เยอะบางคนร้านนะพี่วิ่งมาอาจจะได้แค่ สองสามพันอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มค่าน้ำมันบางทีมาจากอุทัยอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าไหนชุดไหนผมดูแล้วพี่บ้านอยู่ที่ไหนเนี่ยรีบตอบอย่างเงี้ยครับคือผมจะไปซื้อพระที่บ้านพี่แน่นอนนะครับก็อย่างปีที่แล้วเนี่ยผมซื้อพระข้ามปีมาเรื่อยๆก็เอ่อสุโขทัยนะครับโคราชปทุมอุทัยธานีนะครับที่ไหนอีกมีกำแพงเพชรแล้วก็มีที่ไหนมีมีมีจะมีไปเชียงรายแต่ว่ายังยังคุยไม่จบนะครับยังดีลราคากันไม่ได้เพราะว่าต้องคุยให้แน่ชัดอยู่เวทประมาณนี้อะไรเงี้ยผมถึงจะไปนะว่าดูแล้วอาจจะได้เสียเพราะบางทีวิ่งไปนะวิ่งฟรีนะพี่คือผมต้องจ้างทั้งรถขนไปอะไรไปอย่างเงี้ยมันเสียเวลาหลายๆอย่างนะเพราะคนมาที่ร้านแต่ถ้าใครอยากจะมาหาผมที่ร้านนะครับมาได้เลยนะใจร้อนถ้าอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆเคียงหรือไม่ไกลมากหรือถ้าพี่ว่างจริงๆไม่มีธุระที่ไหนก็อยากจะเอาพระทั้งหมดที่บ้าน มาให้ผมดูมาได้เลยนะพี่ผมเปิดร้านเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะครับในทุกๆวันนะครับพี่มาก่อนมาเนี่ยบอกผมก่อนหนึ่งวันนะครับบางทีผมอาจจะไปซื้อพระข้างนอกอะไรเงี้ยผมจะได้ cancel ก่อนว่าจะรอลูกค้ามาร้านเพราะบางทีใครไม่บอกผมเลยบางทีผมออกไปซื้อพระต่างจังหวัดแล้วเงี้ยมารอผมหน้าร้านเงี้ยก็ไม่ได้อยู่ซื้อและไม่มีใครดูแทนนะครับดูและซื้ออยู่คนเดียวนะครับที่ร้านนี้นะครับผมร้านผมตั้งอยู่หมู่บ้านอิตินี่พาร์คห้านะครับพี่ปักหมุดไปได้เลยนะหมู่บ้านอิตินี่พาร์คห้าเส้นสามสามสองแยก J นะครับพี่ปักหมุดไปได้เลยนะขึ้นเลยครับติดอยู่กับปั๊มปตทใหม่นะครับอยู่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับผมอ่ะวันนี้ผมก็มาบอกง่ายๆนะครับว่าผมยังรับเช่าพระเหมือนเดิมนะครับรับทุกแบบทุกสไตล์เหมือนเดิมใครไม่ซื้อผมซื้อเหมือนเดิมครับแน่นอนนะครับคือใครมีก็จัดมาผมยินดีรับเช่าเสมอนะครับสวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกท่านนะครับผมขอให้ปีนี้เฮงๆรวยๆทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ